ตอนนี้ยังอยู่ตรงตลาดเทศบาลนะคะ อันนี้ร้านขายยาสมบุญเภสัช พาเพื่อนมาซื้อยาสีฟันไปถวายวัดค่ะ วันแม่ เพื่อนลงไปซื้อ แม่น้อยนั่งอยู่บนรถ เพราะมันไม่มีที่จอดรถ ถ้าเราลงไปหมด เดี๋ยวตำรวจก็จะจับเอา เพราะฉะนั้นคนหนึ่งไปคนหนึ่งรอ ตอนนี้แม่น้อยรออยู่บนรถ เพื่อนลงไปซื้อยาร้านนี้ก็นาน มาแล้วเพื่อน คือได้เลี้ยวแต่ว่า รอกี่บาทนี่
120 บาท
อ๋อ
ฟันกาว
อืม
ฟันปลอม คุณพ่อองค์
ใครมาอีสุนตรงนี้บ่เป็นตามาคันมันบ่มีที่จอดรถ อีสุนรอบเมืองก็ที่จอดรถหลาย ยี่สุนอุดรธานี อันนี้ตลาดเทศบาล1ยามเย็นก็ไม่มีคน อันนี้ธนาคารกรุงศรีอยุธยา อันนั้นก็ทุ่งศรีเมือง อาชีพนะจ๊ะ คลิปจังหนัดแน่8 นาทีขึ้นไป นี่ ทุ่งศรีเมือง ทุ่งศรีเมืองอุดรธานี โอ้ my god อันนั้นมันตึกนะตึกสหกรณ์เนาะแม่นบ่
สัมปทามิต
เออ
เอาไปเป็นสัมปทานภาษีเนี่ยนะ
ก็นั่นแหละสรรพากรนี่แหละ
เออ
เสียเงินน่ะ แต่ก่อนมันตึกน้อยๆห่างๆเขามาสั่งใหม่ไง เราก็มีไปข้างหลังอีกหลังหนึ่งอีก ตอนนี้ก็
เขาบอกว่าเขาจะได้หนังสือ
ถนน ห
อะไรไม่รู้
นังสืออย่าง
ต้องให้ซื้อให้ไอ้นี่แหละ มันอ่านมันจะได้ติดตามได้
อ๋อ
โอ้โหเขา
ธนาคารไทยพาณิชย์
เขาพิซซ่าของมันไม่เป็นไร เราไม่ได้ขอซ่องนี้ว่าของปอสัก
อัน ซองนี่เพราะเขาจะเลี้ยวขวาไงเข้าใจยัง
อืมแต่มันกลัวกลัวเจอตะปู
ถ้าเขาจะเดินหน้าเขาต้องเข้าซองนี่เด้
แม่กลัวมีตะปู
เออนั่นแหละ แต่เขาก็เก็บหมดแล้วล่ะ อันนี้ลูกเสือชาวบ้าน นั่นเข้าไปแล้ว เข้าไปซองนั่น ซองนี้เลี้ยวขวามือไปที่ไปดับเพลิง
อืม
ไปแล้ว เขาก็ ออกกำลังกายกันตรงนั้น ดับเพลิงดับเพลิง เช่นนี้ก็ไปวัดโพธิสมพร เลยไปก็เป็นตลาดโพสี คำมารถกระติดเนาะ
อืม
ลาบหมูร้านนี้ ยังขาย โอ้ คนนั้นรถลายเป็นลายเลย อันโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนี่อึมครึมเนาะ
อืมแม่
มันเป็นยังไงล่ะเป็นแบบยังไงคือน่ะ
เอามาใส่นี่เลย
แบบมันเป็นยังไงล่ะ มัน ดูไม่งามเลยอ่ะ คุณน่ะ มืดไปหมดเลย
มันไม่ช่อง
เขาเฮ็ดสำหรับว่าเวลาเด็กน้อยเข้าแถวยามมื้อเช้า บ่ให้มันแดด
เออ ไม่ได้ผิด เด็กน้อยมันก็ต้องถูกแดดเนาะ
มันค่อยแข็งแรงเนาะ
เออ
ถ้าไม่ถูกแดดมันอ่อนแอ
ได้
ที่ดินจังหวัดอุดรธาน
เงินมันหลายยาย
ี
ก็ต้องหาเรื่องกิน
โอ้ยหลวงเนาะ นี่ร้านกาแฟ โรงเรียนอาชีวะนี่ อุดรธานี โรงเรียนอาชีวะ นี่สี่แยกวัดโพ อันนี้เขาเอิ้นสี่แยกวัดโพเนาะ
แม่น
ซ้ายมือ ไปทางหนองบัวลำภู ขวามือไปโรงพยาบาลอุดรธานี อันนี้ก็คือวัดโพธิสมภร นี่วัดโพ วัดโพธิสมภร วัดอารามหลวง วัดใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานี นี่คือวัดโพธิสมภร วัดโพธิสมภร
บอกว่า
เอาตัวคือควรเถอะวะ ข้างหน้าเฮาแหม
ปิ้งไก่เนาะ
โอ้ติ โอ้ย
เจ้าก็ได้
นึกว่าคน
มุสลิมเนาะ ปิ้งไก่อยู่
นี่ทางเข้าวัดโพ ทางเข้าประตูวัดโพอุดร นี่แหนมเนืองอุดรธานี ตลาดโพธิ์ศรีจ้า อพาร์ตเมนต์ โอเคค่ะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ